ที่ night market เมืองสะหวันนะเขตนะคะ โอ้โห ร้านเยอะแยะเลย กินอะไรดี เนี่ยพ่อบ้านให้มา อันนี้ 100,000 กีบ 50,000 แล้วก็ 10,000 กีบ อาหารก็หลากหลายวาไรตี้ กินอะไรดี อยากกินยำอะไรแซ่บๆ หน่อย แก้เมารถ ทะเลถัง น่าสนใจ กินอะไรดีเนาะ จะกินสลัด สลัดผัก เฉาก๊วย ที่เนี่ยเขาจะ popular นะ พวกผลไม้ปั่นทั้งหลายเนี่ย ใบบัวบก ปั่นใส่มะพร้าวนะ เมนูเพื่อสุขภาพ สลัดน่ากินจัง สลัดโรล เดี๋ยวนะ ขอ survey ก่อนนะ คั่วแมลง ไส้กรอกอีสาน <laughs> ข้ามมาถึงสะหวันนะเขต มากินไส้กรอกอีสานเหมือนเดิม อันนี้คือลาวเจริญ Night Market นะคะ เดี๋ยวต้องถ่ายรูปเช็คอินนะตรงนี้ กำลังจะ sunset นะ ตะวันกำลังจะตกดิน ตลาดไนท์ที่เมืองสะหวันนะเขตนะคะ ก็ทำดีนะ น่านั่ง อู้ ยาวไปถึงโน่นเลยนะ ริมแม่น้ำโขง โอ้ จะเป็นโซนริมแม่น้ำโขง เดี๋ยว survey ก่อนนะ จะกินอะไร เหมือนช่วงเทศกาลบ้านเราเลย แต่ว่าอันนี้เป็นเขาเปิดทุกวันนะ ก็จะมีขายทั้งเครื่องอุปโภคบริโภค ของกินของใช้ ไอศกรีม อันเนี้ยเหมือนที่เมืองนอกเลยนะ ก็จะเป็นรถแบบนี้แหละ จอดอยู่เวลาไปเที่ยว ไปเดินเขาไปอะไรนี่ก็จะมีรถไอศกรีมแบบนี้ นั่นเป็นอะไร ขายขนมขบเคี้ยวกาแฟ กินอะไรดี เดินเยอะก็จะเหนื่อย